ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมดักซีนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Unturned นะตอนนี้เราอยู่ที่ ไม่ใช่ไหมครับ
โยกโยก
เราอยู่ที่
มีโยกเลย ไอ้เหี้ย
Unturned ดีๆนะครับเซิร์ฟดีๆ
แบบดี
แล้วตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟ8ตอนนี้เราสร้างบ้าน เป็นของตัวเองแล้ว บ้านหลังเล็กๆอันนึง
ๆไทยดีๆเซิร์ฟเวอร์แปะ สมรภูมิ
เนี่ยแล้วตอนนี้เราได้ ไปยั่วคนอื่นเขาแล้วเขาจะมายิงเรา แต่มันอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ว่าอะไร ไม่ได้อยู่ว่าเราไปสร้างศัตรูไว้เองเราไปเกรียนเขาอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจยิงซะหน่อย
ตอนแรกอะไรนะตอนแรกเขาก็ดีๆแบบเฟดดี้โอ้โหไม่ยิงไม่ยิงครับไม่ยิงไอ้ตูนหลังไม้
<laughs> ยิงแม่งเลย
ไอ้ห่า อย่างฮาแล้วแม่งยกพวกมา
ในเมืองมีปะ แล้วตอนนี้เรามียศ VIP อยู่แต่ในนี้มันไม่เห็นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้
พี่ สอนผมหน่อย เบิร์ด
แล้วเราก็จะตัดคลิปไปดูตอนที่พวกนั้นมาแล้ว
แล้วดรอปจริงจะดีมาก
ตอนนี้เราได้ทำการเจอ
พี่ไม่มีที่เก็บสไนด์พี่แล้วเนี่ย
สองท่านแล้ว
เอ้ยตัวไม่อัดคลิปต่อ
โอ้ อัดเนี้ยอัดแล้วเนี่ยอัดแล้วเนี่ย
อัดอยู่เหรอ
อัดอยู่นะตอนนี้อัดอยู่ ผมเพิ่งอัดเมื่อกี้เลยโอ้ยผี
โอ้ย ฝาก สไนด์ไว้ตู้กระสุนกัน
ฝาก ปืนไว้ในกายเธอ
ฝากปืนไว้ในกาย
ฝากลูกสุนไว้ในกายเธอ
ในหัวเธอ
หัวอะไร
หัวดอกไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยคนเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาโดนซอมบี้ไล่ครับโดนซอมบี้วิ่งไล่ครับโดนซอมบี้วิ่งตีครับตอนนี้ฟันแล้วฟันแล้วฟันแล้วยิงแล้วยิงแล้วโอ้โห
ตุนอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คม่านก่อนเดี๋ยวลืมปิด
อ๋อไอตัวนู้นนะตูน
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ผมส่องมันอยู่
ตัวไหนวะ
หายไปแล้วอ่ะไปพี่เข้าเมืองปะ พี่ลงมาไปเข้าเมืองปะ
เข้าเลยเหรอ เต้ยมาเต้ยวอดีกว่า
ไหนเอาปืนพกแม่งเลยแล้วกัน
โอ้ยลืมเก็บไนท์ไอ้เหี้ยเอ้ยหลังกูเห็นพอดีเลย
กลับครับกลับกลับกลับเห็นหลังครับกลับครับ
ตรงบ้านกูได้ไงฮะ ใครสั่งใครสอน
ยิงไม่โดนหัวด้วยผม ไปช่างมัน
ของ
ไปไหนอ่ะ
ขอของย่อยหน่อยจ้า
ของใหญ่
เออไปย่อยอะเด็กเรายิ่งไม่มีซ่อม
เออว่ะ
เสียงคนเสียงคนเดินผ่านบ้าน
ไปวอ
โช เฮ้ย
อู้กลับ กลับ
โอ้ย
เกิดตายปะ
ตายตายตาย
กิซี่ว่ะ
เฮ้ยขับไปยิงหัวมันดิ
เฮ้ยพี่เกอร์ใช้ปืนอะไร
เบิร์น ลุงโม่ไปดูดิ
ได้กิซี่ลงมาปะ
แล้วก็ไอ้นั่น ไม่ได้ไม่เอ้ยเอามาเอาด้วยเอาเจสซี่มาด้วย
โอ้โหเกือบตายพี่
โอเค
ตายว่ะพี่
กูขึ้นไป โดนแน่
มึงขึ้นไปสอนกันเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปเก็บของ
เอาแล้วไม่ได้ปั๊มแบนเดดไง
ปั๊มไม่ทัน รอแป๊บนึง เฮ้ยของคืนมา
ยิงทีเผลอไงเฮีย
เซิร์ฟเต็ม เซิร์ฟเต็ม
8อะนะ
เออ
เฮ้ย
กูไม่เล่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
เล่น ไปได้
มันอยู่ไหนก็บอกจุดมา
ใช่ป่าวะ
เหี้ยเสียวคิดเลย
กูหาดูก่อนหาดูให้
ยิงเยอะยิงเยอะ
อ้าว บอกจุดดิ
ไปนึงเข้าบ้านก่อน
หาดูก่อน เดี๋ยวกูขึ้นไปบอกก็ได้ เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่
พี่เกอร์ผมได้อันนี้มา night vision พี่อะ ผมเอา night vision เก็บไว้กล่องพี่แล้วกัน
โอเค
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ลงบวกแล้วฮะ ลงบวกแล้ว ไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเจ๋งเหรอ มาตั้งเอา เก็บก่อน
กูอัดหน้าตัวเอง
เฮียกูรู้แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่บ้านหลังเดิมเลย
ตรงนู้นใช่ไหมได้แล้ว พี่อ้อมมา
วิ่งบวกเลย
พี่เกอร์แม่งโคตรอ่ะ โคตรสายซุ่มมาเลย
กูไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไอ้เหี้ย
พี่เกอร์แม่งนอนยิงอ่ะโคตรซุ่มอ่ะ
ทำเป็นซุ่มไอ้สัตว์เปลืองกระสุนกูไหมเนี่ยฮะ
ที่ส้มดูไง
มึงรู้ไหมเนี่ยกระสุนกูซื้อมากี่บาทมึงไม่ให้กูฟาร์มกันเนี่ยฮะ
แล้วจะซอย5 บาท
ไอ้เหี้ย รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเก่งเหรอ เก่งมาจากไหนวะ
เมื่อกี้มันยิงใครห่าน เข้าใจไหมคนเขาฟาร์ม skill มาฮะ
เดี๋ยวนั้นว่า
เออต้อง up skill ใหม่เลยหัน
ยิงกูเหรอไอ้เหี้ย
แตกไหมน่ะ
ไป
แตกเลย
แตกด้วย
บอกได้อย่าให้กูเข้าชาร์จตูนเก็บของนะ
ไอ้เหี้ยตีแม็กเต็มตัวเลย
เหรอ
ไม่กูหมายถึงมึงแตกไหมเต้ย
เจ็บ
โอ้โห
กูไม่แตก
อ๋อ
เข้าเกมไม่ได้เอาละ
กำลังไป
เยอะเลยเหรอตูน
ไม่รู้ว่ากลับบ้านแล้ว <laughs>
พี่เหลือ3 นัดว่ะ
เก็บหมดป่ะน่ะ
หมดไม่น่าหมดอ่ะพี่มาดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ up skill ก่อน
ไม่ได้แดกหรอกอี ไม่รู้เก็บอันนี้ไว้ก่อน
ไปด้วย
กูเก็บแม็กจิซี่ให้หมดอ่ะ
แมกซี่เหรออันนั้นมัน 0%นะพี่
ไม่สนอ่ะ
เดี๋ยวครับ
โอ้ยไอ้เกอร์มึงวิ่งมาเหี้ยหน้าอย่างกระโจน
เซิร์ฟเต็มไอ้เหี้ย
เข้าได้ปะล่ะ
โอ้ย bandage กลับก่อนเดี๋ยวแตก
โอ้โห ไอ้ตูนอย่างรวยเลยตัวเนี้ย
ไม่ต่างกัน
เจเจ
bandage เต็มเลย
มาเถอะมาเถอะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนจะได้บอกกลับบ้านตนาใครยิง
เกอร์ยิงให้
ยิงขู่เว้ย ยิงขู่ยิงขู่
ผมยังไม่ได้ยิงสักนัด
กลัวตาย <laughs> แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งนู้นไปทำไมตรงนู้น
อยู่นู่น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 
เอาละ
ไปผิด ไม่จะซื้อ skin Honey Badger อยู่
อย่า กลัวตาย
เออ
กลัวตาย
เนี่ยไอไทยไม่ยิงไทยเนี่ยหน้าหมันไส้มาก
เอ้ย กลัวตาย
เราก็โอ้โหเราก็ยิงมันตายไปหลายรอบไม่ใช่
ใช่หลายรอบแล้ว
มันบอกว่ามันตัวตาย
สงสาร สงสารเนี่ยสงสารมากเลย
สงสารทำไม
ขึ้นบ้านแบบว่องไว
เดี๋ยว
เอาเฮียบักทำไม
เต้ยต้องหาอะไรวางทับแล้วเต้ย
ปั๊บเลย
โอ้ติดบัก
ไอ้ต้นไม้หน้าบ้านเนี่ย
ดวง
มันบังมากเลย
นี่คือบ้านผมและนี่คือห้องผม
แคมป์ไฟวางได้ปะ
ตู้เซฟไม่เยอะหรอก
เต้ยวางแคมป์ไฟได้ปะ
มันก็เกิดอยู่ดี
ขอเวลาเคลียร์ของมาหนึ่ง